ตอนนี้ตุ้ยมา ขึ้น รถไฟรางรถไฟ อยู่บนวัด เขาวังครับผมเขาวังเพชรบุรีครับ นี่ครับกำลังซื้อบัตรครับผม เด็กเล็กก็ไม่ ห้าสิบบาทครับถ้ามาถึง ผู้ใหญ่คนละ หกสิบบาทครับ เอ้ยแปดสิบบาทครับผม นี่ครับนี่ต้องซื้อบัตรขึ้นไปก่อนครับผม นี่ครับนี่ทางขึ้นครับผม
โอเคเดี๋ยวตามไปรออยู่ข้างบน
เออครับรางรถไฟเขาวังครับผม
ห้ามถ่ายเหรอ
ฮะ
ห้ามถ่ายเหรอ
ไม่ได้ห้าม
อ๋อ
แต่ว่ามันเต็มแล้ว
เออประมาณนี้แหละครับผม
นั่งเต็มอ่ะ
ก่อนขึ้นต้อง ซื้อบัตร มีบัตรสองอย่างครับผม บัตรขึ้นบัตรลงครับ เออครับ
ขึ้นไปละ
กำลังขึ้นไปครับผม นี่ก็มีผู้หนึ่ง เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้นะครับผมเวลาลงมากะ มีรูปอยู่อัลบั้มด้วยครับผม สวยงามครับ นี่ขึ้นไปแล้วครับผม เออครับ เออ ทางขึ้นครับผม นี่ก็มี ทางรางรถไฟครับผม มีสองคันครับ
กำลังมานะ
มีทางขึ้นทางลง ทางลงครับผม นี่กำลังลงมาครับผมขึ้นประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีครับผม ลงมาแล้วครับทางรถไฟลงมาแล้ว ลงมาพอดีแล้วครับ
ลงมาแล้วครับรถไฟ
มีเจ้าหน้าที่ครับ บังคับครับคนหนึ่งอยู่ครับอยู่บนรถไฟครับผม นี่ครับมาใกล้แล้วครับผม จอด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  <laughs> นี่เลยครับภาคแรกในชีวิตของผม
อืม
เออ ขึ้นรถรางรถไฟขึ้นเขาครับผม ตุ้ยก็ละยางของคุณไปครับผมมา มาขึ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวมาไหว้ครับผม วัดเขาวังเพชรบุรีครับผม ขึ้นไปครับ นะครับ เออบัดนี้ขึ้นไปแล้วครับผม เออ ขึ้นมาเต็มกันเลยครับพอดีพอดีอืม ประมาณสิบคนขึ้นนะครับผม อ่านั่งครับ ไปบัดนี้ตุ้ยที่ขึ้นไปเลยครับผมบัดนี้ อ่าขึ้นไปแล้วครับผมนั่นท่าน สวนทางกันมีทางเลยแยกกันครับผม อีกขั้นหนึ่งสวนทางกันครับผม ชมป่าวิวงามๆครับผม เอ้ยสบายครับผม ไม่ต้องยางเมียปีนเขายากครับผม มีรถไฟขึ้นเขาพร้อมเฮ้
ทางรถไฟเขาวงครับผม
เฮ้ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับผมบ่เร็วครับผมไปช้าๆถ้ามีขึ้นเขาครับ ชมบรรยาย บรรยากาศริม ข้าง แล้วก็ฝั่งทางรถไฟป่าป่าสวยๆครับผม ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์กับพระ มาชมมา เที่ยวด้วยครับเอออย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ได้เลยครับเด้อถึงแล้วครับผมใกล้ที่ถึงแล้ว อ่าครับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณที่เข้ามา ชมและกดติดตาม subscribe กดเริ่มให้ได้ด้วยครับผม คลิปหน้า พอกันไหมครับผมอย่าตุ้ยท้ายต่ออยู่ครับผม คลิปนี้ก็ ถึงแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับผมคลิปนี้
ถึงแล้ว
เดี๋ยวรอให้รถจอดก่อนค่ะ
อย่าลืม
รถจอดสนิทแล้วออกทางด้านซ้าย
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ให้รถจอดก่อนนะคะ เก็บบัตรเอาไว้ใช้ขากลับด้วยนะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ได้เลยค่ะ ซ้ายมือค่ะ
ทางลงแล้วครับ ทางลงแล้วก็เดินขึ้นไปครับผม ขึ้นไปชม เดี๋ยวตุ้ยถ่ายต่อนะครับผมเด้อ บ๊ายบายครับผมรักและคิดถึงทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่มา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์ จะทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ทางลงทางขึ้นเดียวกันนะครับผม
แล้วตัวโอ
นั่นจะโอยืนรออยู่แต่บ่เห็นเลาติ
ไป